จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพ่อใหญ่ชัยกับแม่ใหญ่ตั้มตลอนกินเที่ยว วันนี้เรามาฟาร์มวัวกันค่ะ เรามาหาเจ้าของฟาร์มวัว ค่ะ
บ้านสวนคุณมะลิ
ค่ะ
เกษตรอินทรีย์พารวย
W W K เลยนะ K W ฟาร์ม
เค ดับเบิลยูฟาร์ม
อ่าวันนี้เรามาลาบปลาตอง จากเชฟ
มันมาถ่ายซะเหลือแต่
จากเชฟ คุณอาค่ะ คุณอาทำลาบปลาตองเหนียว สูตร สูตรแบบว่าอีสานอีสาน
สูตรสูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิม อ่า
ยังเอามาไทยอย่างนุ้ย
<laughs> เชฟเชฟเรามีการเขินอ่ะ เชฟ น่าเชฟมาค่ะเป็น
มันเขือนเนาะไฟหอมเหมือนเสียงคนแนวมันจะได้กินมัน
อาค่ะ <laughs> อืม แล้วตอนนี้พ่อใหญ่ชัยก็มาเป็นช่างรับมีดนะ อืม
ครับพี่น้องสวัสดีครับผม ทักทายครับผม
อ่า ถ้ามานี่ต้องได้รับมีดอ่ะ เพราะว่าเพื่อนไม่กลัวเมีย เพื่อนรับมีดคมอ่ะ เพื่อนเลยมี น้องแมวเหมียวมาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนน่ะ
มันผสมหรอไข่เอาบักน้ำ
ถ้าสุ่มเดินน้ำเขาก็ แต่ยังน้อยเบิดหน่วยหนึ่งเลยบอก
เออนี่อันนี้เป็นต้ม น้ำต้มปลาค่ะ
โอ้ยตัว กินหนึ่งแล้ว
ต้มปลาตองจ้ะ พอเรามีตัวล่าปลาเราก็ต้องมีน้ำซดด้วยค่ะ อืม
เดี๋ยวมันสมบูรณ์เอาน้ำตื้มแน่นั่น
ผสมผสม
อ่ะ ควันออกตรงควันอะไรนะพี่ชัยควันยังไงนะคะพ่อใหญ่ใจ
โอ้ยน้ำเขาหลับเลย
ผสมผสม
อืม ไอหมอก ขึ้นทวนๆจ้ะ อืม สูตรเด็ดเคล็ดลับ
หอมยังไม่ต้องช่วยเลย
ตาสิง บ้านสวนมอน สวนมอนคำเหรอคะเขาเรียก
อืมมันสวนมอนเฉย
สวนมอนเฉยๆค่ะ ถ้าสวนมอนคำจะเป็นโรงเรียนนะคะ
ๆซิมตรง
อันนี้คือคุณพ่อค่ะ คุณพ่อของแม่ใหญ่ตั้มค่ะ คุณตาบันค่ะ ทางนู้นมืดมาน่ะ ฝนจะตกอ่ะ นู่นไปตกอยู่ในเมืองอ่ะ แต่บ้านนอกไม่มาตกจ้ะ
เป็นบ้านหรือสิยาดอง
จ้า
ยาดอง ของเอาอยู่หันไปตั้ง ยังไม่เห็นเองหรอก
<laughs> เราเราต้องมี เราต้องมีเรียกน้ำย่อยด้วยค่ะ เรียกน้ำย่อยจาก น้ำสมุนไพรค่ะ อืม เหนียวไม่เหนียวก็ต้องเหนียวอ่ะ เพราะว่าเชฟเรามาแบบ
เหนียวเหนียวอยู่แล้ว
แบบระดับมืออาชีพอ่ะ ตั้งแต่ทำอาหารมากี่ปีแล้วนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
เจ็ด
เจ็ดสิบห้า
ห้า
แต่ถ้าทำอาหารนี่ร่วมห้าสิบปีแล้วค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องอร่อยค่ะ <laughs> อืมโอ้เหนียวดีปันยังเลยค่ะ
เหนียวละ
อืม ถามว่าอร่อยไหม สุดยอดค่ะ ขึ้นชื่อลือชาเลยค่ะ
มันต้องเสียมดิ
อืม
เอาแปลกไว้
โอ้
อ่า
อร่อยแต่ว่า
อาจจะทำแบบ แบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราแบบลูกทุ่งค่ะ ช้อนเชิญกลางเนี่ยต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าความสะอาดเนี่ยเราได้อยู่เพราะเรากินในแบบพี่น้องกันนะคะ ในครอบครัวค่ะ
เรียกกินตัวแล้วค่ะ
จ้า ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ร้อยสิบสาม
ค่ะ
เจ้ากินหมูม่วงมื้อนั้นเจ็ดหน่วย
อืมลาบเหนียวปลาตองจ้า
น้ำมื้อนี้
สดๆใหม่ๆจาก แพปลา คุณอาพันธ์ <laughs> เพราะว่าอาเป็นคนไปหาค่ะ อาเป็นคนไปหา อ่าผู้หานะคะ อยู่ทางนี้ค่ะ
ประจำเนี่ยกิน
คุณอาค่ะ อันนี้เป็นอาของแม่ใหญ่ตั้มค่ะ คุณอาพันธ์ นักหาปลาระดับ ทีมชาติของบ้านสวนมอน <laughs> อืม อ่า เราก็ได้ได้ลาบเหนียวปลาตอง อืม จ้ะนี่ก็ลาบเหนียวปลาตอง อ่า เดี๋ยวมารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ อ่า ต้องขออภัยเรื่องแมลงวันนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ฟาร์มเรามีวัวแล้วทีนี้มันอาจจะมีแมลงวันบ้าง แต่ความสะอาดเราก็ ไม่ได้ละเลยค่ะ อ่า
โอ้ บอกเลยครับผมแซ่บมาก
อืม อร่อยไหม
นี่เลยครับ
กินไปเรื่อยนี่
โอ้หุ่นน่ะคำบักแง่เลยครับผมเป็นแดกคักบอ
ผู้เฮ็ดก็แซ่บปานนี้ผู้อื่น
เอ้ยผู้อื่นก็ต้องแซ่บมาครับ
ผู้อื่นมันต้องแซ่บผู้เฮ็ดแซ่บปานนี้
งั้น คัก นี่ครับผมมีแนวแก้พร้อมครับผม
หือ
นี่อะไรครับผม เป็กสีแดงๆนี่
ผู้เฮ็ดแซ่บ
เอ
ผู้อื่น้แซ่บโพด
ย มีผักกับพร้อมผัก จากสวนสดๆเลยครับผม นี่เลยครับ
อันนี้ก็เลยว่าเอาไปกินตอนเย็นที่ก็ได้
แซ่บเป็นยังไงเนาะพ่อเนาะ
โอ้ตายเลย
เนี่ยครับผมบรรยากาศนั่งกินข้าวครับพี่น้องครับผม
ตายแล้วก็เผาไว้เถอะ มาขายเขา
เอาค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้พ่อใช้เมียตั้มขอปิดคลิปก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม พ่อใช้หิวเข่าแล้วค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับผม